ปีนี้บ่ทันได้บ่ทันได้เอาให้เบิ่งจักเทื่อเนาะพี่น้อง ปีนี้ต้นมะไฟ เพิ่นนั่นอยู่ข้างล่างเพิ่นก็มีอยู่นะเป็นดอกอยู่แต่ว่า เพิ่นก็โลนทิ่มเบิดเนาะพี่น้องเนื่องจาก เป็นผลกระทบจากอากาศร้อนหรือจั่งใดก็บ่รู้นะคะ เพิ่นร่วงทิ่มเบิดเลยพุ่น ยังแต่ก้านเพิ่นก้านเพิ่นก็ร่วงทิ่มแล้ว ปีนี้เพิ่นเป็นบ่ดกนะคะแต่เนี่ยบ่ทันได้เอามาให้เบิ่งจักเทื่อ บ่ค่อยดกปานใดเพิ่นร่วงทิ่มเบิดพี่น้องร่วงทิ่มเบิดเลยอะเนี่ย อืม เริ่มเหลืองแล้วเพื่อนๆจ๋า เริ่มเหลืองแล้วนะคะนั่น ใกล้สิได้กินแล้วพี่น้องพูน <laughs> ปีนี้เพิ่นขึ้นเป็นไปเป็นดกอยู่ข้างบน เป็นทุกงาเลยทุกกิ่งเลยนะคะ เต็ม โน่น นี่ ดูฝั่งนั้น แต่ว่าหน่วยเพิ่นก็ ถือว่าโอเคอยู่นะ เพิ่นนั่นเป็นดอกออกมาแล้วเพิ่นก็ร่วงเนาะพี่น้องนี่ร่วงร่วงลงบักหลาย เนี่ย ถามว่าหดน้ำบ่ก็หดอยู่นะ ลดอยู่น้ำก็ลดอยู่ เพิ่นจะเป็นออกมาน้ำกิ่งน้ำงาเพิ่นประมาณนี้นะคะ โอ้ยมดแดงเอ้ยเจ้าก็อย่ากัดข่อยเลยเถาะ หลายคักมดแดง นะ ต้นเพิ่นก็จะบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะคะนี่ หดน้ำร้อน <laughs> อากาศร้อนมาก ดูกิ่งนั้น ดูกิ่งนั้น กำลังเริ่มขาวกำลังเริ่มเหลือง เหลืองเหลืองเหลือง นี่ นี่ อืม อืม อืมค่ะ เอาพัดลมต่อออกมาแล้วก็เปิดไว้ เอาพัดลมออกมาเปิดไว้นำ ใกล้จะได้กินแล้วนะคุณเหลืองมันจะเป็นขึ้นไปเป็นดกอยู่ข้างบนนะคะ ปีนี้ลองกองก็ ลองกองก็ไม่ work เหมือนกันแต่ว่าเงาะ work อยู่ เงาะ work อยู่ เริ่มสุกแล้วพี่น้องจ้าเริ่มสุกแล้วนะคะนี่สวย ไม่ค่อยจะโอเค <laughs>
ไปดูในไอจีหน่อยแม่จะไปซื้อสายชาร์จ
เออกะปล่อยไว้หันเอาพัดลมมาเปิดใส่ไว้แล้วก็ไปพากันไปจ้ะล่ะ เขานอนอยู่บ่แม่นบ่ ฮะ เพิ่นนอนอยู่บ่แม่นบ่ เอาพัดลมมาเปิดไว้ด้วย ปีนเก็บบักไฟพี่น้อง ปีนเก็บมะไฟ <laughs> สูงหลาย
ว่า ค่าตั้งกล่องเอา
แล้วมันสิแนมเห็นอยู่ไส อันไหน เอาเบิ่ง มันอยู่สูง ปีนเก็บ
เอา
เอ้ามันหล่นแล้ว
มันตัวเพิ่นง่ายนั่นเอามือไปสู้ในซอย กระโลน มันมองปิดนั่นปิด บ่แห้งก็บ่ออก
เออเออ มันสิได้เอามีดมาตัดงาตัวนั้นออก
ตัดแต่งดีๆ
งาตัวนั้นมันเป็นมันเป็นแห้งๆเหี่ยวๆเนี่ยบุมัน มันเป็นคืองามันสิตายแมงเจาะ แมงเจาะงามันเลยเด้ ห้างมดแดงนี่นะอยู่ต่อหน้าเจ้า
แม่น ว่าเสียวออกอยู่นี่
นี่อยู่ข้างบนทั้งหัวเจ้า อุ้ยมันหลายห้างนี่เด้อยู่ท่าห้างหน่อยนี่กับแม่นนี่ทั้งงาทั้งหน่อยทั้งหลุมนี่ งาทั้งหลุมนั่นนะในมือเจ้านี่ทั้งหลุมมัน โอ้ยมดแดงกัด แมงมีกับพ่อแมงมีตอมคน
ไหน
เพิ่นกับนี่อยู่ทั้งหลุมเหมือนทั้งไต่นั่นนั่นห้างหนึ่ง
อืมนี่ก็งานใหญ่
นี่ห้างห้างมดแดงอ่ะ
นี่ก็งานหมดแดงนั่นนี่ นะครูให้คนไหน
คุแล้วนั่นทั้งต้นหนาเจ้า ต้นหนาเจ้านั่นห้างมดแดง
ใส่
ต้นหนานั่นอยู่ในงามนั่น นี่นี่นี่ต้นหนา ต่อตาซะเนาะ เนี่ยบ่เห็นหนทางมดแดง
นี่บอก
ต้นหนาพี่เทิงภูมิได้งามนั่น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 ต้นหนานั่น นั่นละ ต้นหนาไปอีกนะเออนั่นละ <laughs> มันบ่เจาะแต่ผู้อยู่เทิงที่ผู้อยู่ลุ่มก็เจาะคือกัน มดแดง
ถิ่มไปลุมมึงจ่อลุมเนี่ย
เออ ก็บอกว่าให้เจ้าเอายามาฉีดมัน
โอ้ย เริ่มแล้วเริ่มแล้วลมลุกล่ามแล้ว
มันเจาะติ โอ้โอ้ บันไดหักซะเนาะ มันบ่อืดห้างมดแดงอ่ะมีเต็มต้นเลย
อ่า เอากระตามาสั่ง
อืม ตั้งบ่ได้ <laughs> ตั้งโยนลงมา
เอาเสือกมาผูกหอย
โยนลงมา เก็บหมากไฟ หญิงลีมันพยายามสิเก็บเอางานนี้ละเมื่อวานเพิ่นปีนเข้ามาบ่ได้
เอาอยู่ฟังนี้ที่เบ็ดจับ
มันปีนขึ้นบ่ได้ เก็บหมากไฟได้เลิกได้ยามเก็บหมากไฟแล้ว ก็คงจะเก็บหมดนะเก็บให้เบิดเทื่อเดียวเลยนะคะ เพราะว่าหน่วยเพิ่นสุกเต็มที่แล้ว หน่วยเพิ่นสุกเต็มที่แล้วก็ต้องเก็บออกเบิด คุกไปนำเพราะว่าเพิ่น แมงวันทองเริ่มเริ่มลงแล้วนะ แมงวันทองเริ่มลงแล้ว ปีนว่าสิมามื้อนี้เพิ่นยามใดบ่เพิ่นสิออกมา มาก็มาปีนเก็บเอาเอง <laughs> บ่ได้เก็บไว้ให้แล้ว กิ่งสายบันเทิง มดแดงหลายมันทั้งหลังเจ้าทั้งมดแดง ทั้งหลัง
อืมข่อยตำหั่งมดแดงบอกมันจะมากัด
มันก็สิประมาณนั้นแหละ ทางหลังห้างมดแดง ไปทางพุ่นทางพุ่น พูนที่ทางพุ่น
กัดโยน
นี่อยู่ทางหลัง ทางมดแดง โยนขามหัวเลย <laughs> บ่ขาม อยู่ทางหลัง นั่น
จับโยนต่อเด้อ
เออ
มีปีลง
ชอบ เออเนาะ เก็บต่อ ปีนขึ้นเก็บซุ่มนี้
นักกะสิหยับ มันตะกาว
จับกล่องก็โอ้กล่องก็ได้ สองสาม นี่ก็เก็บ เก็บออกบ่เบิดดอก เก็บได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น เห็นบ่นั่นหญ้าทั้งเทิงอะมันเริ่มตายแล้ว จังว่าหน่วยมันแห้งมันเหี่ยวไปนำ แมงเจาะมัน ไก่เพิ่นขึ้นนอนในไส เป็นก็ไปเป็นขึ้นไปเป็นอยู่สูงพะโลเนาะ ชวบ <laughs> เก็บหมากไฟ สู้กันกับมดพี่น้อง มดหลาย สู้กันกับมดแดง
เนี่ยเอา
นี่ตัวนี้ก็คือเก็บมาแล้วนะคะ เก็บบ่เบิดพี่น้อง เก็บบ่เบิด เก็บเอาซ้ำเก็บได้เนาะ
จูหมด
สู้ <laughs> สู้กันกับมดแดง มดแดงหลายคัก เหลือที่เหลืออยู่ในต้นก็คือ ผู้ใดอยากก็มาปีน มาปีนกินนะคะ ตอนนี้ก็เก็บเส้นล่าง จะส่งลงกรุงเทพให้ลูกสาว หนึ่งลัง แล้วก็จะลงลงไปที่ราชบุรีให้อมแอม หรืออำมาลาหนึ่งลัง นะคะ นี่ นี่ก็คือหมากไฟนะคะหมากไฟหมากไฟ ผู้ใดอยากกระทักมาเด้อ ก่อนที่มันจะหมดนะคะ
วงเล็บต้องมาขึ้นเอาเอง
วงเล็บต้องมาขึ้นเอาเองว่าสันว่า <laughs> ผู้ใดอยากก็มาขึ้นเอาเองมาปีนเอาเองมาสู่กันกับมดแดงเองนะคะนี่ สวยงามค่ะหลายเติบอยู่พี่น้องจ้าหลายเติบนะคะหลายเติบ เยอะแยะมากมาย ตอนนี้ก็คือเก็บเส้นลังนะคะเก็บเส้นลัง ตอนนี้จะส่งลงราชบุรี ที่อำเภอสวนผึ้ง ตอนนี้ ส่วนหนึ่งอีกหนึ่งกล่องตอนนั้นก็คือส่งลงกรุงเทพ แต่แพ็คก่อนนะคะแพ็คใส่ลังก่อนนะคะพี่น้อง ขอเก็บใส่ลังก่อนเด้อ